สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็ อัปเดตเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตสวนทุเรียนที่ผมปลูกใหม่นะครับ นี่เลยฮะ ก็ผมปลูก กว้าง แปด เมตรนะครับ ระหว่างแถวเนี่ย แปด เมตรนะครับ แล้วก็ระหว่างต้นนี่ สี่ เมตรนะครับ ถือว่าปลูกระยะชิด นี่ครับ ต้นนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยครับ นี่นะ พัน ยาวลิ้นจี่ครับ นี่นะ ก็ผมสั่งมา สี่ต้นนะครับ สามแถมหนึ่ง ก็ สั่งตรงมาจากเบตงนะครับ จากสวน ที่เป็นต้นตำรับของชาวยาวลิ้นจี่เลยนะครับ ส่วนต้นตัดไปอีกสี่เมตรนี่ ตัวนี้เป็น หมอนทองครับ ผมปลูก ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ วันนี้ได้แปดวัน นะครับ ก็ครบสัปดาห์เมื่อวานนะครับ วันนี้ได้วันที่แปด นี่ฮะ ของแท้ครับสั่งมาจาก เบตงครับ ตอนนี้ แตกยอดแล้วนะครับ แตกกิ่ง พี่ พี่ยอดแล้วนะครับ ก็แถวหนึ่งจะได้ ประมาณสิบห้าต้นนะครับ แถวนี้พิเศษหน่อย ได้ หมอนทองนี่หกต้นนะครับ ยาวลิ้นจีนะครับเนี่ยจำนวนสี่ต้นครับที่สั่งมา ปลูกเยอะไม่ได้ครับ ยาวลิ้นจีนี่ราคาสูงมากตอนนี้ ผมสั่งมารวมค่าส่งนี่ สองพันแปดร้อย บาท สามแถมหนึ่งได้สี่ต้นนะครับ เหมาจ่ายมา สองพัน แปดร้อย บาทนะครับ ปียอดแล้วครับ ก็ได้มาสี่ต้นครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น หมอนทองครับ นี่ครับ ยาวลิ้นจี่อีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้เล็กสุด แต่ก็แตกยอดแล้วเหมือนกันครับ ก็ผมเป็นคนปลูกเอง นี่ครับ แถวนี้หมอนทองสี่ต้นนะครับ มูซังคิง ห้าต้น ยาวลิ้นจี่สี่ต้นครับ นี่ครับ ก็สังเกตว่าด้านข้างจะเป็น ต้นพลูนะครับ ใบพลูส่งออกที่ส่งไปไต้หวัน นี่ครับ แล้วก็ ปลูก พืชล้มลุกก็คือ ข้าวโพดหวานแซมไว้นะครับ ไว้กินเอง เหลือ แจกจ่ายหรือแบ่งขายนะครับ นี่นะฮะ ส่วนระบบน้ำผมเดินแบบระบบ พี อี นะครับ พี อี ขนาด สามสิบสอง มิล ถามว่าทำไมผมต้องเดินตัวใหญ่นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วเทียบเท่านะครับ เพราะว่า และ ระหว่างแถวเนี่ยยาวประมาณ เจ็ดสิบเมตรนะครับ ก็เลยต้องเดินตัวใหญ่เดี๋ยวระบบน้ำมาไม่ถึง นี่ครับ ส่วนแถวนี้สิบห้าต้นนี่ เป็นหมอนทองทั้งแถวเลยนะครับนี่แหละ เพิ่งปลูกเมื่อวันเสาร์ ที่ยี่สิบที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ อัปเดตลง ยูทูบ แล้วก็ลง เฟซบุ๊ก ไปนะครับไว้เตือนความจำนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เพิ่งปลูกข้าวโพดหวานไปเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ส่วนแถวนี้ทั้งแถวนะครับก็เป็นมูซังคิงหมดเลยนะครับ จะมีอีกสามแถว นี่ครับ แถวที่หนึ่งอยู่ในสุดนะครับแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่หมอนทองทั้งแถว แถวที่ห้าลูกผสมนะครับ ก็ แถวที่หนึ่ง สองสามนะครับ เป็นมูซังคิงทั้งหมดนะครับแล้วก็ แถวที่สี่เนี่ยเป็นหมอนทองทั้งหมดนะครับ ส่วนแถวที่ห้าที่อยู่ใน เสาพลู ส่งออกนี่ก็คือ มี หมอนทองหกต้นนะครับ มูซังคิงห้าต้น แล้วก็ ยาวลิ้นจี ราคาสูงอีก สี่ต้นรวมเป็นสิบห้าต้นนะครับแถวหนึ่งสิบห้าต้นนะครับตอนนี้ ก็เพิ่งปลูกนะครับก็ ปลูกทั้งยอดอ่อนๆแต่โชคดี ผมเดินระบบน้ำไว้นะครับแบบ งูเห่าตัวเล็กแบบนี้เลยครับ ก็เดินไว้แค่ตัวเดียวก่อนนะครับลองดูแล้วก็ standby สปริงเกอร์เดี๋ยวจะเดินอีกสองแถวนะครับซ้ายขวาด้วย ก็คิดว่า น้ำน่าจะพอกับ ตอนนี้ระบบน้ำผมเดินแบบประหยัดไว้ก่อน นี่ครับ ก็ ก่อนจะเป็นสวน ทุเรียนใหม่ของผมเนี่ยก็จะเป็น สวนยางมาก่อนนี่ครับสังเกตไหมรากยางนะครับ ก็ ไม่ได้เก็บเรียบร้อยอะไรมากมายนะครับก็ ปลูกเลยนะครับ เวลาน้อย ผมเป็นเกษตรกรในวันหยุด นะครับก็ ทำไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เห็นคนอื่นเขามีสวนทุเรียนกันเราก็อยากมีสวนบ้างนะครับก็ มีเป็นพื้นที่ หนึ่งไร่ครึ่งนะครับผมปลูกได้ประมาณเจ็ดสิบหกต้น ก็ที่ผมปลูกไว้ ชุดนี้นี่ มูซังกิงจำนวนห้าสิบเอ็ดต้นนะครับแล้วก็หมอนทอง ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบสอง และ ยาวลิ้นจี่ อีก สี่ต้นเป็นเจ็ดสิบหกต้นนะครับแต่ก็มี ที่ผมปลูกไว้แล้วด้านหน้านะครับก็จะมีนี่แหละฮะ ตัวนี้ได้หนึ่งปีแล้ว ผมปลูกคู่กันนะครับ ระหว่าง ฝั่ง ขวาด้านนี้นะครับ จะเป็น สาลิกาผมซื้อมาจากกระโปรงพังงานะครับก็ แล้วก็ ฝั่งด้านขวานี้จะเป็น หมอนทองนะครับ ก็ผมจะปลูกคู่ไว้ ชุดข้างหน้าอีกหนึ่งไร่จะปลูกหนึ่งคู่ไว้นะครับก็เป็นคู่สาลิกากับหมอนทอง ก็คิดไปคิดมาพอปลูกใหม่แล้ว ขอปลูกระยะห่างดีกว่าและ แต่ปลูกชิดแล้วก็แยกแถว แถวนี้จะเป็นมูซังคิงนะครับ แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวเนี้ยแถวที่สามมูซังคิงหมดเลยนะครับแล้วก็ แถวที่สี่ชุดนี้ จะเป็นหมอนทอง ทั้งแถวสิบห้าต้น นะครับแต่พอแถวที่ห้าพิเศษหน่อย ลูกผสมเลยครับลองปลูกดู บังเอิญผมปลูก ชุดแรกก็คือสั่งยาวลิ้นจี มาจากคุณยิ้มมาก่อนนะครับเบตง ก็เอามาถุง พักประมาณสิบห้าวันก็ปลูกเลยนะครับก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ ผมปลูกโดยที่ไม่ กางร่มหรือไม่ตีสแลนให้เลยนะครับก็อาศัยรดน้ำ ทุกเจ็ดโมงประมาณสามสิบนาที นะครับก็ เท่าที่สังเกตเห็นหนึ่งสัปดาห์แล้ว ยังไม่ เหี่ยวเฉาหรือมีผลกระทบอะไรยกเว้นแมลงครับ แมลงเริ่มกัดใบแล้วก็ ผมไม่ ไม่เครียดอะไรมากมายนะครับสำหรับแมลงกินได้กินไป ผมใส่ปุ๋ยให้แตกยอดใหม่ได้นะครับ ก็ตั้งใจจะปลูกแนว อินทรีย์ครับผสมเคมีบ้างนะครับพอสวยงามก็มันจะไม่ เอ็นเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่แหละ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับปกติผมเจน XCMG OCR Thailand นี่ ขายรถตักรถเครน โลโก้ของ XCMG ครับ ส่วนนี้ ที่นี่ คืองานอดิเรกของผม คือ เป็นเกษตรกรในวันหยุดนะครับ ก็ อยากมีสวนยางนะครับ อนาคตก็จะมีสวนปาล์มบ้างเล็กน้อย ก็มีพื้นที่ หลังบ้านนิดหน่อยนะครับก็สร้างสวนทุเรียนไว้ เผื่ออนาคต ยังราคาดีนะครับ จะได้ มีทางเลือก นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากครับผม